ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ สามารถสั่งสตาร์ทรถระยะไกลได้จากหน้าจอแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองค่ะ ดูพิกัดตัวรถปลดล็อกรถ ส่วนของตัวชุด Victor เนี่ยเขา built-in เซนเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล่องด้านหน้าเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่นั่นเองค่ะ จะได้เป็นไฟท้าย signature นะคะ ซึ่งอยู่ในรถตัวท็อปเหมือนกัน พวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตั้งความเร็ว ล็อกความเร็ว รักษาระยะห่างและช่วยเบรกเนี่ยสามารถตั้งที่พวงมาลัยได้เลย กุญแจ keyless นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือจับของเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เวลาล็อกรถก็กดตัวนี้ ฝาท้ายตัวนี้เนี่ยเป็นฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะคะ นี่ ซีอยู่กับรุ่น Everest Sport นะคะ ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,565,000 บาท เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของตัวเพิ่มแพ็กเกจนะคะ ในส่วนของตัวเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ยกับราคา 58,000 ที่เพิ่มเข้าไปกับราคารถเนี่ยจะได้ในส่วนของกล้องรอบคันนะคะเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่นั่นเองค่ะ และเห็นด้านหน้าสวยๆแบบนี้เป็นชุดแต่งนะที่ลูกค้ารังสรรค์แต่งเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวซี่จะพาไปดูนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าตัวหนังสือฟอร์ดนี่แหละค่ะ แต่ว่าทรงของเขาเนี่ยเป็นกระจังหน้า King car ซึ่งดีไซน์ออกมาเนี่ยได้โดดเด่นมากๆนะคะเป็นสีดำเงาทั้งหมดมีไฟ mini light 3ดวงที่สำคัญเนี่ยเพิ่ม texture นะคะในส่วนของตัวสีนั่นเองค่ะ มีสีแดงตัดสลับนะคะกับสีฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวไฟเป็นไฟ LED ที่มีเพิ่มนะคะ ที่มากับกระจังหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED มีลูกเล่นด้วยนะคะด้านข้างแบบนี้นะคะและในส่วนของตัวไฟหน้านะคะที่มากับตัวรถเนี่ยเป็นไฟ C-clamp นะคะ ขนาดใหญ่มีในส่วนของตัว daytime ให้ด้วยนะคะ แล้วใส่เพิ่ม เป็นในส่วนของตัวครอบไฟหน้านะคะที่ทำเป็นดำเงาเข้ามานั่นเองนะคะคันนี้เนี่ยเรียกว่า all black ทั้งคันนะคะ แล้วก็มีเพิ่ม texture เป็นสีแดงกับสีฟ้าเข้ามานั่นเองนะคะชายกันชนด้านหน้าติดเป็นงานของ Victor นั่นเองค่ะ Built-in Sensor กะระยะด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกล้องหน้าจะอยู่ตรงกระจังหน้านะจุดนี้นะคะในส่วนของตัวชุด Victor เนี่ยเขา built-in sensor มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล่องด้านหน้าเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่นั่นเองค่ะ Active Cruise Control นะคะตั้งความเร็วล็อกความเร็วรักษาระยะห่างแล้วก็ช่วยเบรกด้วยนะคะนี่ด้านหน้าก็เวลาใส่ชุดแต่งแบบนี้นะด้านหน้าเนี่ยมันจะมีมิติของตัวรถที่สวยมากขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวที่จะพาชมนะคะภายในห้องเครื่องของรุ่น Everest Sport กันนะคะ มาดูเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องนะคะนี่เลยค่ะ ก็จะจัดสรรนะคะฟอร์ดเขาจะจัดสรรอย่างเป็นระเบียบมากเลยนะในส่วนของตัวระบบไฟนะคะจะอยู่ทางด้านขวานะคะ แล้วแบตเตอรี่นะคะใช้เป็น FoMoCo นะคะเป็นแบตเตอรี่ AGM นั่นเองนะจ่ายไฟเสถียรด้วยนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ขนาดของการจ่ายไฟนะคะก็อยู่ที่ 80 แอมป์นะ800 CCA นั่นเองนะส่วนตรงกลางตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบของเครื่องนะคะเป็นเครื่องเทอร์โบ 1 ลูกนะคะ 70 แรงม้านั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมเนี่ยเป็นพัดลมไฟฟ้านะ ข้อดีของพัดลมไฟฟ้าเนี่ยเวลาเขาทำงานนะเขาจะทำงานดึงกำลังจากในส่วนของตัวแบตเนี่ยตัวไฟกระแสไฟเนี่ยมาใช้ เขาจะไม่ดึงกำลังจากตัวเครื่องมาใช้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ และทางฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับของเหลวต่างๆนะคะ ตัวที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็น้ำมันเบรกแล้วก็น้ำมันเกียร์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนภายในห้องเครื่อง ในส่วนของฝาครอบเครื่องนะคะทำมาจากวัสดุโฟมนะคะ ทนทานนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการรักษานะคะ แล้วก็ช่วยซับเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างกันนะ ด้านข้างเนี่ยก็จะใส่ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อแบบนี้เป็นเซตที่มาในชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ส่วนช่วงล่างเนี่ยความสูงเท่าเดิมนะคะที่เพิ่มเติมทำให้คันนี้เนี่ยดูสวยก็คือการเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนแม็กนั่นเองนะ ใส่เป็นแม็กก้าน Y สีดำด้าน all black นะคะ แล้วก็รัดกับยางเนี่ยเป็นยาง all terrain นะคะ ซีรีส์เบอร์ยางเนี่ยอยู่ที่ 275/55 R20 ตัวนี้เนี่ยเป็นยาง all terrain นะคะวิ่งทางเรียบเนี่ยเงียบมากๆนะคะ ในส่วนของตัวกระจกด้านข้างก็เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องด้านข้างอยู่ทางด้านนี้มีไฟส่องสว่างนะคะ ด้านข้างตัวรถมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ blind spot นะคะ ที่อยู่มุมขอบกระจกนั่นเองค่ะ กุญแจของรถคันนี้นะคะเป็นกุญแจ keyless นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือจับของเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เวลาล็อกรถก็กดตัวนี้ หรือกดที่รีโมทก็ได้นะคะกระจกจะพับให้อัตโนมัตินะคะ ถ้าจะเปิดรถขอแค่มีกุญแจติดตัวนะคะล้วงมือเข้าไปนะเซ็นเซอร์ตรวจจับนะกระจกกางออกให้รถปลดล็อกให้ค่ะ ฟิล์มติดตั้งแล้วนะคะคิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วราวหลังคาเป็นโทนดำทั้งหมดนะคะ ยาวมาถึงด้านท้ายเลย แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยจะได้เป็นไฟท้าย signature นะคะ ซึ่งอยู่ในรถตัวท็อปเหมือนกัน ซึ่งตัวสปอร์ตของเราเนี่ยก็ได้มาด้วยนะคะมีทั้งกล้องมองหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง และมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับมุมอับเนี่ยมีมาให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะได้เป็นไฟท้าย signature มาพร้อมกับครอบไฟท้ายที่ทำเป็นดำเงามาให้ด้วยนะคะชายกันชนด้านล่างเนี่ยเป็นงานของวิกเตอร์นะคะ มีท่อคู่แบบนี้เป็นท่อหลอกนะคะ เป็นท่อคู่แบบนี้เนาะทำเป็นสีเงินมาให้ด้วย หรือจะสั่งทำเป็นสีคลุมดำนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายตัวนี้เนี่ยเป็นฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะคะ นี่ สามารถกดเปิดที่ตัวรถหรือจะกดที่รีโมทนะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยติดตัว ตะข่ายนะกันของมาให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ถ้าจะปิดเนาะจะกดที่ตัวรีโมทนะคะหรือกดที่ตัวนี้ก็ได้นะคะ มีเซ็นเซอร์กันหนีบมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยคันนี้ก็จะเป็นเอเวอเรสต์นะคะ ตัวรุ่นสปอร์ตที่เพิ่มแพ็กเกจนั่นเองนะเดี๋ยวสิพาชมภายในนะคะ มาดูเลยค่ะ ภายในนะคะก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่ม Push Start เนี่ยมีมาให้ด้วยนะคะลดแสงหน้าเรือนไมล์ตั้งไฟหน้าออโต้นะคะพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีในส่วนของตัว multifunction นะคะ ในส่วนของระบบการขับขี่ก็คือตั้งความเร็วล็อกความเร็วรักษาระยะห่างและช่วยเบรกเนี่ยสามารถตั้งที่พวงมาลัยได้เลย แล้วก็หน้าจอหน้าเรือนไมล์ได้ขนาด 8 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับตัวจอกลางนะคะ จอกลางเนี่ยได้ขนาด 10.1 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถระยะไกลได้จากหน้าจอแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองค่ะ ดูพิกัดตัวรถปลดล็อกรถได้นะคะ อุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวาอิสระได้นะคะ และก็มีแท่นชาร์จไร้สายมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าเนาะ ระบบออโต้โฮก็มีมาให้ด้วยค่ะ และโหมดปรับการขับขี่นะคะ มีมาให้ด้วยนะคะ โหมดปกติ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ อยู่ที่สภาพถนนนะคะ ที่พี่ๆเจอนั่นเองนะคะก็ปรับโหมดได้นะคะ เรียกว่าคันนี้เนี่ยออปชั่นมาครบเลยนะคะ ในส่วนของตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยพี่แต่งออกมาเนี่ยได้สวยแล้วก็ลงตัวมากโดดเด่นมากนะกระจังหน้าแบบนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะสไตล์การแต่งแบบนี้แล้วก็กำลังหารถนะคะ ที่เป็นรถ7ที่นั่งรถครอบครัวอยู่นะคะ สามารถสอบถามสิได้นะคะ ได้ที่เบอร์โทรนะ 095563 นะคะ 9444 นะคะ แล้วหรือนะคะจะ add ไลน์ก็ขึ้นนะคะเบอร์นี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับรีวิวนี้นะคะสิไปก่อนนะคะ พบกันวันรับรถนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing well, so well. Yeah, not a worry in the world, you ain't scared of nothing. You a boss kind of girl, you got all you wanted. Earned yourself a career.